ชวนดูไปด้วยกัน Gundam The Witch from Mercury
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Shonen Talk คุยสบายสไตล์โชเน็นวันนี้พบกับเราสองคน ผมไตเติ้ล The Tokuman ครับ
ผมเมเดอะไมสเตอร์ครับ
สวัสดีครับ โอ้โห วันนี้คุณเมย์เดอะไมสเตอร์มาด้วยความแบบคึกคะนองเป็นพิเศษนะครับ วันนี้เราจะมาชักชวนเพื่อนๆนะครับ มาดูซีรีส์ Gundam ภาคใหม่ไปด้วยกันนะครับ นั่นก็คือภาคอะไรครับพี่เมย์
Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ครับ
ซึ่งภาคนี้เนี่ยเพิ่ง stream ไปได้ไม่นานนะครับ เพิ่งมีไปแค่ สอง ตอนเนาะ แล้วก็ prologue อีกหนึ่งตอน
ครับ
แต่มันทำให้แฟนๆ Gundam ทั่วโลกเนี่ยตื่นเต้นแล้วก็ hype กันพอสมควรรวมทั้งเมย์ด้วย
อืม
คำถามแรกก่อนเลย ทำไมถึงตื่นเต้นขนาดนั้นครับ
เนื่องจากที่รู้กันเนี่ยแอนิเมชันทีวีซีรีส์ของ Gundam เนี่ย เรื่องล่าสุดนั้นมันเกิดขึ้นในปี สองพันสิบห้า นั่นก็คือภาค Iron Blood Orphan นะฮะ อันนี้คือเราไม่นับรวมแบบภาคอื่นๆ อย่างเช่น Hathaway ที่เป็น The Movie หรือว่า Gundam Build Diver ที่เป็นฉายในเฉพาะทาง YouTube ก็คือนับแค่เฉพาะทีวีซีรีส์เท่านั้น ก็เป็นระยะเวลาถึง เจ็ด ปี ซึ่งโอ้โหมันนานมากนะ ก็ทำให้แฟนๆ Gundam ต่างก็รอคอยแล้วก็ตื่นเต้นเป็นธรรมดา จุดเด่นข้อที่สองนี่ก็คือภาคนี้เนี่ยตัวเอกเป็นผู้หญิง
อ่ะ อันนี้น่าสนใจ ไม่เคยมีใช่ไหมครับ
ไม่เคยมีฮะ อันนี้เราไม่ได้นับรวมถึงนักบินหญิงต่างๆในจักรวาล Gundam นะ เพราะว่าไอ้นักบินที่เป็นผู้หญิงใน Gundam เนี่ยจริงๆแล้วมีอยู่มากมาย แต่ว่าไม่มีใครเลยที่เป็นตัวเอกของเรื่องมาก่อน จริงๆแล้วในเวอร์ชันมังงะเนี่ยมันเคยมีแล้วตัวเอกหญิงเนี่ยรู้สึกแต่ว่าชื่อเรื่องจะชื่อ
ครับ
Mobile Suit Gundam Ecole Dusil เป็นตัวเอกหญิงในยุค Universal Century ปี ศูนย์ศูนย์แปดห้า นะฮะ รู้สึกจะชื่ออาซึนะ แต่ถ้าเกิดเรามานับใน Animation ที วี Series เนี่ยไม่เคยมีเลย เพราะฉะนั้นน้องซูเลต้าเมอร์คิวรีจากภาค Witch from Mercury เนี่ยจะเป็นภาคแรกที่เป็นตัวเอกหญิง แล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับที่อาจจะเป็นเรื่องตื่นเต้นสำหรับแฟนๆ Gundam ก็คือ prologue เนี่ยจะดำเนินเรื่องที่เอริกซามายะถูกไหมเป็นเด็กน้อยอายุสี่ขวบ แต่ว่าพอเนื้อเรื่องเริ่มใน อี พี หนึ่งสองเนี่ยก็คือตัวดำเนินเรื่องเป็นซูเลต้าเมอร์คิวรีซึ่งซึ่งถ้าเกิดน้องเขาเป็นคนเดียวกันเนี่ยเท่ากับว่าเมอร์คิวรีนี่ก็เป็นชื่อเป็นรหัสเป็น
ครับ
code name ถูกไหม
ถูกครับ
อ่าเป็นชื่อปลอมหรืออะไรสักอย่างที่จะต้องปกปิดความเป็นตัวตนของตัวเองนะฮะซึ่งถ้าเกิดมันใช่เนี่ยเท่ากับว่าน้องเมอร์คิวรีเนี่ยจะเป็นตัวเอกคนที่สามในจักรวาล Gundam นะฮะที่ใช้ code name ตามหลังรุ่นพี่สองคนคือคนแรกก็คือฮีโร่ยุยและคนที่สองก็คือเซซึนะ เอฟ ซี เอ นะก็เราก็ต้องมาติดตามดูกันนะครับว่าฝีมือของน้องเมอร์คิวรีเนี่ยจะโหดเหมือนกับรุ่นพี่หรือเปล่านะ
ซึ่งการใช้ code name ของตัวละครในแต่ละเรื่องที่เมย์ยกตัวอย่างมาไม่ว่าจะเป็นฮีโร่ยุยหรือเซซึนะ เอฟ ซี เอ เนี่ยมันทำให้เนื้อเรื่องเนี่ยทวีความเข้มข้นขึ้นทุกครั้งเมื่อปมของตัวละครที่ใช้ code name เหล่านี้เนี่ยมันถูกคลี่ออกมาให้คนดูได้เห็นว่าโอ้โหกว่าจะมาเป็นคนที่เราเห็นอยู่ณปัจจุบันเนี้ยเขาต้องผ่านอะไรมาบ้างในฐานะมนุษย์คนหนึ่งก่อนที่จะมาใช้ชื่อนี้
อืม
ซึ่งอันนี้เป็นเรื่องน่าสนใจ
Gundam ภาค The Witch from Mercury เนี่ยก่อนที่เขาจะฉายเป็นตัวเนื้อเรื่องหลักเนี่ยเขาได้มีปล่อยเป็น episode prologue มาก่อนหนึ่งตอนนะฮะซึ่งก็เรียกได้ว่าเป็นตอนที่แบบเหมือนกับปูเรื่องหรือว่าเรียกน้ำย่อยให้กับแฟนๆได้ดูกัน อันนี้เติ้ลกับผมก็ไปดูมาเรียบร้อยแล้ว The Witch from Mercury นั้นเกิดขึ้นในปีที่ชื่อว่า Estella โดยเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเทคโนโลยีที่ชื่อว่ากัน ซึ่งเป็นเทคโนโลยีในการเพิ่มประสิทธิภาพของร่างกายโดยใช้แร่ที่ชื่อว่า Permet กันนี่ถูกพัฒนาขึ้นโดยสถาบันวิจัยวานาดิส ซึ่งเขามุ่งเน้นที่จะใช้กันในการช่วยเหลือทางด้านการแพทย์เป็นหลัก โดยตัวอย่างของกันที่เราได้เห็นกันในเรื่องนั้นก็จะมีเป็นจำพวกของแขนเทียม ขาเทียม รวมถึงร่างกายเทียม ซึ่งเราสามารถใช้สมองในการควบคุมอวัยวะเหล่านี้ได้เลยผ่านการนึกคิดเท่านั้น ซึ่งระบบในการควบคุมกันนี้เรียกว่า Gun Format ต่อมาได้มีบริษัทที่ชื่อว่า Ox Earth ที่เป็นบริษัทในการพัฒนา Mobile Suit สนใจอยากจะนำเอาระบบ Gun Format นี้ไปต่อยอดในการควบคุม Mobile Suit จึงได้เข้ามาร่วมทุนกับสถาบันวานาดิสในการผลิต ซึ่ง Mobile Suit ที่ใช้ Gun Format ในการควบคุมนั้นถูกเรียกสั้นๆว่า Gun Arms หรือเรียกรวบๆกันในเรื่องว่า Gundam การผลิตนั้นเป็นไปได้ด้วยดี แต่ก็มีปัญหาเกิดขึ้นมากมายเนื่องจากการใช้ Gun Format ในการควบคุม Mobile Suit นั้นดูจะเป็นเรื่องที่ทำให้สมองและร่างกายของมนุษย์นั้นรับภาระที่หนักเกินไป จนส่งผลให้ผู้ทดลองหรือว่านักบินทดสอบหลายรายนั้นเสียชีวิตได้เลยทำให้เกิดเป็นกระแสสังคมต่อต้านโครงการ Gundam นี้ขึ้นมา และส่งผลให้สมาคมพัฒนา Mobile Suit นั้นอยากที่จะเข้ามาจัดการดูแล เนื้อเรื่องใน prologue ได้ดำเนินผ่านครอบครัวที่ชื่อว่าซามายะที่มีคุณแม่ที่ชื่อว่าเอลโนรานั้นเป็นนักบินทดสอบของ Gundam ลูฟลิสที่เป็น Gundam ที่ยังไม่สามารถใช้ Gun Format ในการควบคุมได้อย่างสมบูรณ์ โดยเอลโนรานั้นไปติดอยู่ที่การ access เข้าสู่ layer ที่ สามสิบสาม ทว่าสมาคมพัฒนา Mobile Suit และเดลลิงที่น่าจะเป็นตัวร้ายของเรื่องนะฮะกลับลงความเห็นว่าเจ้า Gundam ของ Ox Earth และสถาบันวานาดิสนั้นเป็นสิ่งที่ชั่วร้ายเป็นอาวุธที่ไม่ควรมีอยู่ต้องทำการกำจัดทิ้งไปเดลลิงได้ก่อตั้งองค์กรที่ชื่อว่าคาเทดราโดยเป็นองค์กรที่รับหน้าที่ในการกวาดล้าง Gundam ให้สิ้นซากและก็เกิดเป็นโศกนาฏกรรมขึ้นกับสถาบันวานาดิสและครอบครัวซามายะดังที่เห็นใน prologue ฮะดูแล้วรู้สึกเป็นไงคุณเติ้ล
ผมมันค่อนข้างที่จะเอฟเฟกต์กับความรู้สึกผมเยอะมากนะ
อืม
อ่ะเราพูดตรงๆคือ prologue หรือว่าอารัมภบทเนี่ยเขาทำมาเพื่อ hook เราให้เข้าไปดูซีรีส์อยู่แล้วเนาะอันนี้คือเป้าหมายหลัก
อืม ครับ
ไม่ได้แค่ปูพื้นฐานให้เรารู้แต่ว่าเขาต้อง hook เราเข้าซีรีส์ให้ได้
อืม
ซึ่งแม่งทำได้แบบทำงานกับผมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
คือต้องอันนี้ต้องพูดก่อนว่า prologue เนี่ยเปิดมาเนี่ยงานภาพงานเสียงอะไรเนี่ยคือแว็บแรกเนี่ยผมคิดว่ามันระดับเดียวกับฮาทเวย์เลยนะนี่มันหนังใหญ่เลยนะ
เออมันเหมือนหนังเลยมันเหมือนหนังเลยแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นในช่วงองค์สุดท้ายของ
คือ
อี พี Prologue เนี่ยมันเออมันทำให้ผมรู้สึกแบบผมต้องตามติดไปดูแลชีวิตอีเด็กคนนี้ว่ามันเป็นยังไงต่อวะ
อืม
ประมาณนั้นเลยแบบรู้สึกอย่างนั้นเลยรู้สึกติดงั้นเลยครับ
อืม
โดยเฉพาะไอฉากนั้นอะฉากที่คุณพ่อร้องเพลง Happy Birthday มาแล้วน้องเขาร้องด้วยอะ
อืม
ด้วยความไม่รู้ไม่เข้าใจสถานการณ์นะพ่อและลูกร้องเพลง
อืม
Happy Birthday พร้อมกันในบริบทความรู้สึกที่ต่างกันชิบหายเลยแบบ
ขอเล่าอย่างนี้ก่อนคือไอ้สมาคมพัฒนา Mobile Suit เนี่ยมันเพิ่งมาประชุมให้เราเห็นใน prologue ว่าเออเราเพิ่งจะคิดได้นะแล้วก็เพิ่งจะตกลงกันว่า Gundam เนี่ยไม่ควรมีอยู่ใช่ป่ะแต่ว่าไอ้องค์กรไอ้คาทาดราวเนี่ยมัน กลับมีหุ่นไอ้ที่มันส่งมาตอนหลังที่ชื่อว่าไอ้เบกิเบลที่แม่งมีระบบแบบเปิดปุ๊บ jamming Gundam เครื่องดับแม่งเหมือนกับคิดมาแล้วอ่ะมัน
อืม
มันมันคง
อืม
มันคงน่าจะเกิดแบบการเมืองอ่ะมันคือการเมือง Gundam อ่ะคือมึงน่าจะกะมากินรวบอะไรสักอย่างอยู่แล้วหรือว่ากินส่วนแบ่งการพัฒนา mobile suit แต่เพียงผู้เดียวคือมันไม่ใช่การสู้ตรงๆไงมันคือการสู้แบบเสียเปรียบถูกป่ะ
ใช่ ใช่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 แล้วคือที่เราเห็นคือเขาไม่ได้เข้ามาเพียงเพื่อที่จะทำลายหรือว่าเพื่อที่จะยุติกระบวนการผลิตเนี่ยหรอปะ
เออแล้ว อืม
มันแม่งแม่งตั้งใจมาฆ่าล้างบางอะตั้งใจก่อให้เกิดโศกนาฏกรรมขึ้นมาเลยแบบมึงตายหมดใครรู้เรื่อง
เออ
ทำให้แบบอื้อหือมันคืออะไรกันวะอะไรเงี้ยอยากดูต่อนะครับเออใครที่แบบใครที่ไม่รู้ว่ามันมี
เออ
prologue นะแล้วไปดูแค่ อี พี หนึ่ง อี พี สองมาแล้วแล้วแบบยังไม่ได้รู้สึกอะไรกับมันมากนะเชื่อผมว่ากรุณาครับย้อนกลับไปดู prologue
อืมคุณ
แล้วคุณจะเพี้ยน hype hype เวลเดียวกับพวกเราเลย
คุณภาพดีจริงนะต้องดูนะก็เรียกได้ว่าบันไดหรือซันไลท์ที่คุณคิดมาเนี่ยกะจะเอา prologue มายัดพวกผมเนี่ยเรียกได้ว่าน็อกเลยแฟนๆนี่
สำเร็จครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แฟนๆล่วงเลยโดน
อ่ะหลังจากพ้น prologue มาเข้ามาสู่ อี พี หนึ่งและ อี พี สอง เป็นยังไงเมย์รู้สึกยังไงไม่ต้องเล่าเรื่องละเอาความรู้สึกเลยว่ามันประมาณไหนฮะ
ก็หลังจากที่ดู อี พี หนึ่ง สอง นะก็ต้องบอกตามตรงว่าบรรยากาศที่ได้เนี่ยมันต่างกับ prologue คือคนละแบบเลยนะฮะแล้วก็เป็นเรื่องราว Gundam ที่แปลกใหม่นะฮะเนื่องจากไม่รู้ผมคิดไปเองหรือเปล่าแบบเอ่อเรื่อง Witch from Mercury เนี่ยดูตัวละครหญิงแบบเยอะๆอันนี้เป็นสิ่งที่แบบผมไม่ค่อยเห็นใน Gundam นะฮะแต่ว่าความเป็นการเมืองอ่ะมันยังมีให้เห็นเท่ากับว่าผมยังผมยังได้ความเป็น Gundam อยู่
คือมีองค์ประกอบที่แปลกตาไปจาก Gundam ที่เรารู้จักเยอะมากแต่ว่ายังคงไว้ซึ่งเสน่ห์และเอกลักษณ์ของ Gundam ที่ทำให้แฟนๆเก่าๆหลงรักได้ดีอยู่
และอีกอย่างหนึ่งที่เป็นของใหม่ในจักรวาล Gundam เลยก็คือตัวเอกของเราเป็นน้องเมอร์คิวรีใช่ไหมเป็นผู้หญิงแล้วคู่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงอีกที่ชื่อว่าน้องมิโอริเน่ก็อาจจะคาดคะเนกันไปได้ว่าเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นแบบคู่หญิงหญิงอะไรเงี้ยตรงนี้ติดไหม
ผมไม่ติดผมว่าน้องมิวลีนน่ารักด้วยชอบ
<laughs>
ซึนๆดิโอ้ตอนไปด่าพ่อในในห้องประชุมน่ะน่ารักนะ เฮ้ยมันน่ารักจริงๆ
เออ อืม
ย้อนไปดูตั้งสองสามรอบกูแบบเฮ้ยเออน่ารักกว่าอะไรเงี้ยก็ดีไซน์มาน่ารักดี
อืม
อ่ะพูดเรื่องดีไซน์เราขยับมาที่ดีไซน์ของ Gundam มั่งดีกว่าดูดูแบบสไตล์การต่อสู้ดูอะไรแล้วรู้สึกแบบแปลกแตกต่างแล้วก็ฉีกพอสมควรเนาะแต่กูไม่ expect ว่าแบบมึงขึ้นขับปุ๊บมึงใช้ funnel ได้เลย
อ่าปกติอาวุธจำพวก Funnel Bits หรือว่า Dragoon System อะไรพวกเนี้ยอาวุธพวกเหล่าเนี้ยจะถูกเก็บไว้เป็นอาวุธขั้นสุดยอดที่มักจะใช้กันตอนท้ายเรื่องแต่ในจักรวาลแอดสเตลล่าเนี่ยน้องเมอร์คิวรีใช้ตั้งแต่ตอนแรกตั้งแต่ตอนหนึ่งเลยนะทำให้ผมคิดว่า
เออ
ตอนหนึ่งมึงเอามึงเอา funnel แล้วแล้วในอนาคตน้องจะโหดขนาดไหนอืม
ใช่ป่ะคือตามความเข้าใจเดิมมันคือคนที่ใช้
เออ
funnel ได้มันต้องเก่งมากแล้วอะ
อืมผมเข้าใจได้มันค่อนข้าง make sense นะปกไอ้ที่เขาบอกว่ากันเนี่ยก็คือแบบมันพัฒนามาจากแบบเราใช้ ส่วนใดส่วนหนึ่งของร่างกายเนี่ยอย่างคุณแม่อาจจะเป็นแขนอย่างเงี้ยใช่ป่ะ
ขาเทียม
อ่ามันเหมือนมันเหมือนต่อยอดกันได้ถ้าเกิดเราควบคุมแขนขาเทียมได้โดยแบบเรามันก็นึกคิดใช่ไหมมันก็อาจจะควบคุม funnel อะไรพวกนี้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
ครับมันก็ทำให้ Funnel ดูใกล้ตัวเราเข้ามามากขึ้น
อีกอย่างหนึ่งที่ไม่พูดไม่ได้นั่นก็คือกระแสกันพลาจากภาค The Witch from Mercury ครับ หลังจากที่อนิเมะได้ on air ไปส่งผลให้กันพลาจากภาคนี้ไม่ว่าจะเป็น Luflist Aerial รวมถึง Figure Standard Suletta Mercury ที่เพิ่งออกมานั้น ของหมดไปตามๆกัน เรียกได้ว่าเป็นการเปิดตัวที่ไม่ธรรมดาเลยนะฮะสำหรับใครที่อยากได้อยากมีก็อดใจรอล็อตต่อๆไปกันหน่อยนะครับ
อีกอย่างหนึ่งที่มันสร้าง Impact ให้ซีรีส์ Gundam ได้ตลอดมาเนี่ยคือเพลงประกอบนะซึ่ง Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury เนี่ยก็ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับไม่ทิ้งลายเพราะเขาก็ได้ศิลปินดังอย่างวง YOASOBI ที่เป็นศิลปินแบบ J-pop ที่ดังมากๆอยู่แล้วในประเทศญี่ปุ่นเนี่ยมาร้องเพลงเปิดให้ซึ่งนอกจากมันจะเพิ่มความ hype ให้กับเราแล้วเนี่ยมันยังเพิ่มความมั่นใจให้กับเราด้วยว่าเออครั้งนี้ Sunrise เขาเอาจริงเว้ย
อืม
เขาไม่ได้มาเล่นๆและเขาน่าจะมีไม้เด็ดอีกเยอะที่จะทำให้เรารัก Gundam ภาคนี้มากขึ้นเรื่อยๆเมื่อเราดูไปจนจบซีรีส์ครับ
ครับ
และสิ่งที่เราพูดมาเหล่านี้เนี่ยแหละครับคือเหตุผลที่เราอยากจะมาทำคลิปชวนคุณผู้ชมนะครับมาดู Mobile Suit Gundam The Witch from Mercury ไปพร้อมๆกับเราครับ
อืม
ดูได้ที่ไหนบ้างครับเมย์
ช่องทางการรับชมนะครับ ครั้งนี้เนี่ยเยอะกว่าทุกทีนะ เพราะเราสามารถรับชมได้จากหลายแอปพลิเคชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Flixer Netflix นะครับ แล้วก็ช่อง Youtube Gundam Info รวมถึง Bilibili นะฮะ ฉายทุกวันอาทิตย์ สี่โมงเย็นนะครับ ตามช่องทางที่ท่านสะดวกได้เลย
อ่ะเดี๋ยวผมขอโฆษณาให้แอปพลิเคชัน Flixer นิดนึงเขามีภาษาไทยให้รับชมนะครับแล้วพากย์ไทยเนี่ยพากย์เร็วมากไม่ต้องรอครับไม่นานไม่ delay
อืม
ซึ่งอันเนี้ยผมก็แนะนำเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่ชอบดูพากย์ไทยหรือว่าอยากจะลองดูพากย์ไทยเนี่ยดูได้ที่นี่ที่เดียวครับ
ครับที่ประเทศไทยเท่านั้นนะ
ไม่ใช่ที่ Flixer ครับ
เอาก็ฝากไว้นะครับกับ Gundam The Witch from Mercury เรียกได้ว่าเป็นภาคที่เราได้หลงรักไปแล้วนะครับ แล้วก็มาชวนให้ผู้ชมทุกท่านได้มาดูไปด้วยกันนะครับ
โอเคนะครับและใครที่รับชมคลิปนี้แล้วชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะครับใครที่ผ่านเข้ามาฟังช่องเรายังไม่ได้กด subscribe ก็ฝากกด subscribe ด้วยนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาด อี พี ถัดไปนะครับ
วันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับรายการ The Shonen Talk คุยสบายสไตล์โชเน็น
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ